เมืองเถินแล้วนะคะ อย่าลืมนะคะว่า
องค์พระแก้วเมืองเถินครับพี่น้องจ๋า
ท่านสามารถที่จะเข้าไป
วันสงกรานต์ปีนี้ครับพี่น้องจ๋าอำเภอเถินจังหวัดลำปางอายัง
กราบไหว้สักการะภายในวัดหลวงลอมแรดของเราได้ตลอดเวลา
เดี๋ยว ปีใหม่เมืองเถินครับพี่น้องจ๋าหน้าบริเวณศาลาหน้าเมืองเถินโอ้
เพราะที่วัดหลวงลอมแรดนั้น
เอาบรรยากาศครับพี่น้องจ๋าโอ้โห
ก็จะมีในส่วนของ
ดู เอามาจ้ามาจ้า
พระที่ทำด้วยเกสรดอกไม้หนึ่งองค์
เอาเห็นหนุ่มๆไม่ได้เลยนะโอ้โห รอพี่น้องจ๋าบรรยากาศครับพี่น้องม่วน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 โอ้ยสาวสวยสาวสวยอ้าย
นะคะ ท่านพ่อแม่พี่น้องคะ
ดู คนสวยคนสวยคนสวยกล้องยังเดินอยู่ไหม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 กล้องเดินอยู่ไหมเดินอยู่นะเดินอยู่โอเคจ้า ตะตวงนวงตะตวงนวง ไปไปไปเฮ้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 ย โอ้โห ม่วนจัดแต่ เฮ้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  เฮ้เอาสาวๆหันมาน้องหน่อยโอ้ โห ประเพณีเมืองเถินครับพี่น้องจ๋า12 เมษายน 2567ครับพี่น้องจ๋าโอ้โหบรรยากาศครับเดี๋ยวเดินอยู่ไหมเดินอยู่ไหนเนี่ยเดินเดินเดินโอเค โอ้โห มาดูกล้องกันดูกล้องกัน เดินอยู่ไหมเนี่ยเดินอยู่ไหมเนี่ย โอ้โหเดินแล้วเดินแล้วเดินแล้วโอเคโอ้โหสวยมากสวยมากโอ้โห ยาวไปยาวไป โอ้ยงามแต่งามแต่บ้านไร่ภูเคียงฟ้าครับพี่น้องจ๋านี่ โอ้โหนางงามของเราครับพี่น้องจ๋าป้าเธอสวัสดีค่ะ โอ้โห ดอกแหม ม่วนแต่ม่วนแต่เออดอก เบรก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 โอ้โห งามงามงาม นี่ ตวงนวงแล้วตะตวงนวงตะตวงนวง บรรยากาศม่วนแต่ครับพี่น้องจ๋านี่ โอ้โห จ้าจ้าจ้าโอ้ยโอ้ยคนงามจ้าจ้ายาวไปจ้า สุดยอด